สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วกับ Nana in Sweden จ้า อี พี นี้นะคะก็จะมาแค่ทักทายเฉยๆนะทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้นะคะทำงานหนักมากทุกคนแทบจะบอกว่าควงกะทุกกะเลยก็ว่าได้นะคะพรุ่งนี้ควบกะทุกคนฉะนั้นวันนี้ขอนอนก่อนนะ โชคดีราตรีสวัสดิ์จ้ะ สวัสดียามเช้าจ้า ตื่นแล้ว เดี๋ยวมาเอามาฉี่ๆก่อน ลุกมา อ่ะ นี่ โกกิสะ โกกิสะ ไปละ <laughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ อ่าตีห้าครึ่งตอนนี้ วันนี้แหละจะเป็นวันที่ เริ่มงานแบบเต็มๆยาวทั้งวันนะคะครั้งแรกในสวีเดนเพราะเคยทำที่นอร์เวย์ไงแต่ไม่เคยทำที่สวีเดน เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า มัน tough มาก <laughs> ที่สวีเดนเขาเรียกว่า tuff นะคะ บางทีก็อาจจะพูดภาษาสวีเดนปนนะคะต้องขออภัย ในความไม่สะดวก ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวไปทำงาน เตรียมใส่ชาร์จถุงเท้า ก็เตรียมอาหารสำหรับทั้งวันนะคะ นี่เลย แซนด์วิชสองอันนะคะแล้วก็ผลไม้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปหาซื้ออะไรอีกเอาดาบหน้า ใส่ซื้อค่ะรักช็อป ตอนเช้านะคะเราก็จะดื่มน้ำหนึ่งแก้วแล้วคราวนี้ก็กาแฟ จริงๆเราก็ดื่มมากไม่ได้นะคะกาแฟเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อน แต่มันก็ มันอยากอ่ะมันชินนะคะมันชินมากกว่า ที่จริงขาดก็ขาดได้นะแต่ตอนนี้ยังขาดไม่ได้ <laughs> มันชินนะคะตื่นเช้ามานี่ก็ต้องกดกาแฟดื่มนะคะ พอไม่ดื่มกาแฟที่ทำงานดื่มแต่ที่บ้านวันละแก้วแค่นั้นแหละค่ะ แต่ก็แหมนะสามารถจุกได้ทั้งวันเลยจะบอกให้ จะพยายามเลิกละลดละเลิกนะคะให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคน เอาละจ้า คุณพนักงานนานาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคนวันนี้แบบว่าทำงานเหนื่อยและหนักมากคือแบบไม่ได้พักเลยอ่ะ เดินตลอด ก็ถือว่าลดน้ำหนักไปในตัวคิดว่านะน้ำหนักน่าจะลด <laughs> โอเคตอนนี้กลับมาบ้านเราก็เลยต้อง สวยสุกให้เต็มที่ก็คือกะเพราไก่สับกับไข่ดาวนะคะจัดไปเลย นี่ ก็ให้จุกๆไป เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องเริ่มงาน แล้วก็ทำใส่ข้าวกล่องด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เริ่มงานเช้าอีกแล้ว แล้วก็ เหมือนเดิมเริ่มงานเช้าแล้วก็เลิกตอน สี่ทุ่ม ทำถึงวัน อาทิตย์นี้ คราวนี้จะไม่ทำอีกต่อไปแล้วจะทำแค่วันเดียวพอจะไม่ใจดีกับใครแล้ว เหนื่อย ทำงานกะยาวเดย์ทูเข้ามาแล้วนะคะ เขาบอกว่า วันนี้ไม่ค่อยไร้อารมณ์เท่าไหร่ เหนื่อยแรงมากร่างกายนะคะที่แบบว่าเหนื่อย ป้าคงแก่แล้วจริงๆ เอาละทุกคนกลับบ้านแล้วนี่ มืดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็ วันนี้ day two ในการทำกะยาวนะคะเขาบอกว่า วันนี้เข้าที่เฮ้ย อ่า ไม่นี่ด้วยแหละ เราจัดการงานได้ดีกว่าเดิมถ้าพูดถึงนะคะ สุดยอด และพรุ่งนี้คาดว่าฝนจะตกด้วยทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะไปละเอาละค่ะทุกคนเราก็จะมาสรุปการทำงานกะยาวนะคะสามวัน ขอบอกว่าเป็นอะไรที่ทรหดและอดทนมากเพราะว่าเหนื่อยมากนะคะอุ้ยแล้วก็แล้วก็คิดว่าจะ ค่อยๆทำดีกว่านะคะป้าแก่แล้ว <laughs> ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะแต่แต่แต่ไม่ทำแบบยาวหลายวันอย่างนี้นะคะก็คงจะว่าอาทิตย์หนึ่งทำหนึ่งวันอะไรอย่างนี้นะคะก็คงจะทำอย่างนั้นแล้วก็อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งสองวันอะไรประมาณนั้นนะคะจะไม่ทำแบบติดต่อกันยาวสามวัน ขอบอกว่าเหนื่อยลากไส้มากทุกคนแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองอะตึงเครียดมากจนเกินไปด้วยนะคะเพราะว่ามันต้องทำเวลาไงทุกอย่างมันต้องทำเวลาต้องแบบว่าเข้าเยี่ยม คุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเข้าไปพบปะหาท่านสวอะไรอย่างเงี้ยทุกๆชั่วโมงทุกๆไม่ใช่ทุกๆชั่วโมงนะทุกคน ทุกๆสิบนาทีเลยประมาณนั้นนะคะฉะนั้นเราแบบว่าเราคิดว่ามัน มันมันหนักนะคะ มันหนักจริงๆ แล้วก็เราต้องพูดคุยกับเขาตลอดอย่างเงี้ย แบบไม่หยุดอ่ะ สิบแปดชั่วโมง มันก็เหนื่อยทั้งปากเหนื่อยทั้งทำงานด้วยไม่ใช่เหนื่อยปากอย่างเดียว <laughs> ก็ถือว่าสนุกนะคะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ดี วันนี้ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะขออนุญาตไปนอนหลับพักผ่อนแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากจ้า